ฟุตบอลนัดเปิดสนามนะครับวปอลีกครับเพื่อสังคม 2568 NDC 67 กับ NDC 3ครับเกมเริ่มแล้วครับพี่ป๊อก NDC 67 นะครับเป็น
ค่ะ
หัวใจแดนกลางครับพี่ป๊อกเบอร์
ค่ะ
8
ตอนนี้ก็อยู่ในเท้าพี่อ๋องนะคะเบอร์7วป67นะคะค่ะส่งต่อไปที่พี่ ต้อง
จะล้ำหน้าหรือเปล่า
เอาล้ำหน้าไหมล้ำหน้าไหม
ไม่ล้ำนะครับเล่นต่อครับเอาแล้วครับโอกาสทองมายิงลูกนี้โอ
เอาละเอาละเอาละเอ้ ยเอ้้ยประตูเราเยี่ยมค่ะ
ใช้เท้าเซฟเลยฮะจ่ายทะลุเอาครับโอกาสทองมาครับ
ค่ะ เอาแล้วจะลงแล้วครับเบอร์ 99ของเรานะครับเลย99พลเรือตรีชาเอ้ยลูกนี้ยิงไม่ยากอย่างไม่เข้านะคะไม่เข้า
ยิงโก อ่ะ NDC 67เจ้าภาพบุกนะครับตอนนี้
เอาเบอร์ ค่ะเจ้าภาพบุกอยู่นะครับพี่อ๋องเรานะครับพี่อ๋องเราครับค่ะ เอ้ยเอาดาวซันโว ดาวซันโวเอ้ยเอ้
โอ้ยเกือบเข้าครับ
ย เป็นลูกที่ยิงยากค่ะยิงยากค่ะดาวซันโวดาวซันโวเบอร์17นะคะสุทธิโรจน์นะคะสุทธิโรจน์
มีสเต็ปบอลนะฮะ
ค่ะ ซ้อมมาอย่างหนักวิ่งได้แวบเดียว
ทีม NDC 3 จะเปลี่ยน3คนเลยนะครับ เกมไม่คืบหน้าเลยครับตอนนี้ก็เลยอาจจะเปลี่ยนนะครับ
ยังไม่ ค่ะ ยังค่ะยังค่ะเพิ่งจะลงได้แป๊บเดียวค่ะค่ะ
นี่ครับเห็นวอร์มอยู่ข้างสนามนะครับ
ค่ะ
คุณวัชชัยวิไลลักษณ์จ่ายเอาแล้วครับมีโอกาสแล้วลุยขึ้นมา
เอาละเอาละ จะผ่านกองหลัง67ได้หรือไม่ค่ะค่ะ
ช้าไปนิดนึงแต่ว่ามีโอกาสสวยครับโอกาสทองยิงมาครับ
เอาช้าไปเอาแล้วมาแล้วประตู ไหวไหม
โดนบังโอ้เข้าไว้โดนไปลูกนี้ไม่โดนครับโอ้โหเกือบว่า
เอาเอ้ย โอ้ ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหดูครับแย่งได้ดื้อๆเลยครับ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเอาแล้ว
ยิง
ยิงเลยโอ้
เรียบร้อยครับเข้าไปแล้วครับโอ้โหคุณทิพย์ครับ
สวยมากค่ะสวยมากสวยมาก
แม่หมายเลข 33 นะครับคุณทิพย์ตาลานโอ้โหปั่นก็ไปอย่างสวยงามนะครับ
สวยมาก
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับวปอ
NDC 3แชมป์เก่านำไปแล้วนะครับ
NDC 3 1
1-0 ในครึ่ง quarter แรกนะครับ
เวลาผ่านไปกี่นาทีคะ
โอ้โหยิงสวยมากครับ
สวยมากสวยมากค่ะ
โดนแล้วนะครับเจ้าภาพโดนไปแล้วนะครับ1ลูก
หนึ่งลูกหนึ่งลูก
อาจจะเปลี่ยนหมายเลข20นะครับพลเอกประดิษฐ์โพสีลงนะครับโอกาสโทรวินเบิ้ลจังหวะนี้ดูครับโอ้โห
ค่ะ
ไปมุมชงครับทันไหมทันสบายครับ
มุมชงทัน
เอาละครับพลอากาศโทสอนสิทธิ์เปิดเข้ามา
เอาละ เอ้ ยรับบอลได้นะประตูวปอ67ค่ะส่งต่อให้พี่หลวงแล้วนะคะเบอร์12พี่หลวงเราเพิ่งลงไปสักครู่นี้ส่งต่อให้พี่ธเนศเรา
ดร. ปาน แซะอ้าวเสียบอลแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาส่ง
NT 3คุณทิพย์ครับอีกครั้งไหมลูกยิงอีกครั้งไหมยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
เอาละเอาละเอาละ ไหวไหมไหวไหวไหม เอ้
มุมเดิมแล้วครับแต่ข้ามคานครับ
ย มุม ข้ามคานไปลูกนี้ยิงยากค่ะ
แต่เขายิงเข้าไปแล้วนะก่อนหน้านี้
ค่ะ
ยิงนำไป 1-0 ครับโอ้โห
ค่ะ ยิงยากยิงยากยิงข้ามคานนี่ยากมากค่ะ ค่ะ
หมดครึ่งแรกนะครับ
อ๋อครึ่งแรกไป
NDC 3นำไป 1-0 ครับจากการทำประตูของคุณทิพย์นะครับตาลาน
1-0 ค่ะ
ไม่ทันเห็นเลยครับ 2-0 แล้วครับพี่โทนี่ยิงใช่ไหมฮะ ใช่ไหมไม่ใช่นะพี่ดีใจทำไม ใครยิงยกมือครับ พี่ละวินโอ้สุดยอดครับแหมอันนี้ไม่แปลกใจนะพี่ละวิน 2-0
เบอร์12นะคะพี่หลวงจะยิงเองไหมพี่หลวงยิงเองไหมจะ เข้าไปแล้วพี่หลวงเรายิงเข้าไปแล้วเอา
เอาแล้ว 2-1 2-1
พี่หลวงเรายิงไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นประธานฟุตบอลเราเองนะคะวป67ค่ะเบอร์12นะคะ พี่หลวงเรายิงไปสักครู่นี้นะคะพลเรือตรีศักภพนะคะประจักษ์สุพนิติค่ะทหารเรือเรานะคะ ค่ะ
พี่โตได้บอลครับพี่โตณรงค์วิทย์เอาแล้วครับพี่โต
เอาละเอาละเอาละไหวไหมจะยิงเองไหม ให้49เบอร์49ซันโวเองเลยไหวไหม
ครับพลเอกพิชัย เข้ามือครับ
พี่ตุ้ยเราเซฟบอลได้นะคะค่ะ
โอกาสทองมาอีกครั้งครับ NDC 3 โยกเข้าเขตโทษ
โอกาสทองมาแล้วไหวไหม ไหวไหม
อุ้ยไม่ได้ครับโอ้โหนิดเดียวครับ
ลูกนี้ยิงยากยากไหมยิงยากค่ะ
ยากครับยิงมุมแคบออกไป
มุมไม่ได้พอ
67
ตอนนี้ NDC 3 กำลังเอาละเอาละ
เอาพี่โทนี่พี่โทนี่
เอาละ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 
พี่โทนี่ยิงไว้พี่โทนี่ เข้าไปโอ้โหสุดยอดครับพี่โทนี่กิตติศักดิ์จำปาทิพย์พงศ์ครับ
โอ้โห
3-1 ครับโอ้โห
3-1 ไปเลยนะคะไม่เป็นไร 3-1 เยี่ยมมาก
นี่ โอ้ใครว่าอ่อนซ้อมพี่โทนี่ ยิงเข้าไปง่ายๆครับบอลไหลเข้าไปง่ายๆ
ยิงเข้าไปง่ายมากเลยนะคะค่ะหมายเลข
หมายเลข12 ครับพี่โทนี่กิติศักดิ์
ตอนนี้ก็
จำปาทิพย์พงศ์ครับ
3-1 นะคะ 3-1
นี่อดีตผู้อำนวยการทีมชาติไทยนะครับ
โอ้โห
อดีตผู้อำนวยการทีมชาติไทยครับพี่โทนี่
ฝีเท้าไม่เบานะคะไม่เบาซันโวเบาๆนะคะมันสักครู่นี้นะคะ
ครับ สุดยอดครับพี่โทนี่
ซันโวเบาๆค่ะ ค่ะ
<laughs> นอนหลับสบายแล้วครับยิงประตูแล้วครับตอนนี้
3-1 แล้วนะคะตอนนี้เรา 3-1 นะคะ
อีกครึ่งหนึ่งแล้วนะครับโอ้โห
อีก 1 quarter ขอเสียงปรบมือนะคะให้นักกีฬาทั้งสองทีมเรานะครับ
quarter หนึ่งครับ ครับ NDC 3นำอยู่3-1ครับ
NDC นำอยู่3-1
เอาละครับมาดูกันต่อนะครับในการแข่งขัน period ที่ 3นะครับ
ค่ะ
period สุดท้ายแล้ว
quarter
ให้ตามช่องมานะครับ
ค่ะตอนนี้เรากำลังโดนบุกแล้วครับยังไงครับเบอร์33หมายเลข33ค่ะ NDC 3
เล็งแล้วเปิดไปตรงไหน
เล็งแล้วว่าจะยิงเองหรือว่าจะ
ยังไง
ไอพี่ต้นว่าไงพี่ต้นว่าไง
มงโอ้โห
พี่ต้น
Go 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 go
ไม่โป พี่ต้มเรายังล้มสกัดประตูไม่ทันนะคะ ล้มสกัดประตูไม่ทันค่ะอันนี้ก็เป็นประตูของเรานะคะพี่ต้นค่ะ
ครับโมงแบบนี้เราบอกว่าเชือดนิ่มๆไม่ต้องแรง
ก็ ค่ะอันนี้ก็นำไป
ทิศทางดีเหลือเกินนะ
NDC 3นำไป4ประตูใช่ไหมคะ
4-1 นะครับ
4ประตูต่อ1แล้วค่ะ
67จะเพิ่งยอมแพ้นะครับ
67 เราไม่ย่อท้อนะครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนตัวให้หมายเลข29นะคะหมายเลข29ลงมานะคะพี่ปัญญานะคะพี่ปัญญาหมายเลข29เรานะคะ49โอ้โหเฉียบมากนะคะสองท่านนี้ส่งต่อบอลกันได้
โอ้โหขึ้นมากัน 2คนทำชิ่งกันนะครับสวยงามล็อกเอาแล้วเอาแล้วตัดสินใจใส่พานยิงยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห สองคนสลับกันขึ้นเอายังไง ประตูเราสวยไหม เซฟได้ครับพี่ต้นหมายเลข29นะครับเซฟได้สวยมากเลยนะครับค่ะ
เอาละครับดร.ชาติชัยเปิดมาเสาแรกเอาบอลผ่านมาหมดแล้วทางขวาไม่มีใคร
เอาละ เอาละ โอ้โห
อาจจะโตแล้วครับแต่ว่าให้ห่างตัวไปหน่อยเป็นโอกาสของ
เอาพี่เจี๊ยบ เอาละ
NDC 3 ยิงโอ้โห
เอาละเซฟอีกไหม ลูกนี้เซฟได้ดีนะคะพี่ไรดี้
เอาละครับข้ามลายมาสวยแล้วก็หลุดเดี่ยวมาแล้วหลุดเดี่ยวมาแล้วจะยิงหรือใส่พานใส่
เอาละเอาละพี่ต้นเราจะ super save ไหม พี่ต้นจะ super save ไหมพี่ต้นจะ
พานหน้าประตูโล่งๆยิงบอลโอ้โห
super save ไหม กว่าเอา
ดูภาพช้าบอลโจยักษ์นะครับ
ลอง ดูในจอทีวีนะครับลองดูในจอทีวี โอ้โห ปลายนิ้วนะคะปลายนิ้วสัมผัสได้
อ้าวจบเกมการแข่งขันนะครับ
จบเกมการแข่งขันค่ะวันนี้ก็เป็นกีฬาเชื่อมความสามัคคีนะครับ
ครับคู่เปิดสนาม
เราคู่เปิดสนามวันนี้นะครับ NDC 3 กับวปอ 67 นะคะ
ครับก็เป็น
ผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
NDC 3ที่ชนะไป 4-1 นะครับ
4-1 นะคะ
ครับ
กีฬาก็มีแพ้มีชนะนะคะแต่ความสำคัญความสามัคคีก็เกิดขึ้นณที่นี้นะคะท่านค่ะ
ใช่ฮะ